สวัสดีท่านผู้ชมแฟนเพจนะคะ สวัสดีรอบสายๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์รถไถมือสอง Channel นะคะ วันนี้มีนัดจะส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้า 40 แรงม้านะคะคันนี้ 40 แรงม้าแบบคานบนนะคะ SD 162 นะคะ ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะคะคันนี้ในราคา 490,000 บาทนะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะคะโรตารี่ RX 165E นะคะ แล้วก็เป็นผานพวน6ตราช้างนะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้าขวัญใจชาวนาชาวสวนนะคะคันนี้จะส่งลูกค้าปลายทางที่อำเภอ เขื่อนอุบลรัตน์นะคะจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตรวจเช็คให้แล้วนะคะ 100% นะคะ พร้อมใช้งานนะคะคันนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ด้วยนะคะ40 แรงม้าแบบคานบนนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ 2 เพลานะคะ มาพร้อมกับยางหน้าใหม่นะคะ ยางคู่หลังยังสวยอยู่นะคะคันนี้ ในสภาพเกรด A นะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ลูกค้าสนใจหารถใช้งานอยู่นะคะ ใกล้ถึงฤดูการทำนาแล้วนะคะ ติดต่อสอบถามกับเซลล์ได้เลย 0942640798 ค่ะ 0800924292 ค่ะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะจำหน่ายรถไถเกรด A นะคะแล้วอะไหล่แท้จากคูโบต้านะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายหลายรายการนะคะ สนใจแวะชมที่ร้านหรือติดต่อสอบถามกับเซลล์ได้เลยนะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ